มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมีความไม่ชัดเจนคลุมเครือ ไม่เคยมีมาก่อนครับในบทบัญญัติตอนหลังๆไม่เคยมีมาก่อน เช่นกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม มาตรานี้มีปัญหาครับเพื่อนสื่อมวลชนครับจนกระทั่งคณะกรรมการสมานฉันท์สมานฉันท์ จึงเสนอแก้ไข นะครับเป็นหกประเด็นที่จะแก้ไข นี่ก็เป็นยืนยันอยู่แล้วว่าคำแถลงการร่วมเนี่ย มันมันไม่ได้ เป็นหนังสือสัญญาแล้วก็ไม่ขัดมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบผมไม่มีเจตนาที่จะจงใจไปฝ่าฝืน และประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ปปช.บอกว่า ผมเข้าข่ายที่จะผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผมอยากจะกราบเรียนครับว่าการจะผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยหนึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสองมีเจตนาพิเศษเพื่อก่อให้เกิดความเสียหาย ผมไม่เคยมีเจตนาที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย ใดๆแก่ใครเลยครับ เพราะสิ่งที่ผมจะทำเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศไทย ผมไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความเสียหายให้ประเทศไทย ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าสิ่งที่เราต้องการทำคือปกป้องพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ปกป้องดินแดนของไทย ไม่ต้องการให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้น การที่ปปช.เสียงข้างมากหกเสียงบอกว่าผมมีเจตนาที่จะก่อให้เกิดความเสียหายนั้น จึงการเป็นเป็นการวินิจฉัยที่ผิด คุณกล้านรงค์พูดเมื่อวานครับ บอกว่าการดำเนินการของผมเป็นการปิดบังอำพราง และมีเจตนาแอบแฝง ผมอยากจะเรียนคุณกล้านรงค์และปปช.เสียงข้างมากหกคนว่า หัดที่จะพูดความจริงกันบ้างครับ อย่างน้อยแม้ไม่ได้รับโปรดเกล้า มาที่มาโดยชอบเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่ความคนอื่นโดยไม่มีมูล เรื่องนี้ไม่มีอะไรที่เป็นอำพรางเป็นนิติกรรมอำพรางหรือทำแบบอำพรางลับๆล่อๆหรือมีเจตนาแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านการประชุมของเพื่อนข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเข้าที่ประชุมสมช.เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นลำดับเพราะฉะนั้นไม่มีการ รีบเร่งรีบร้อน ลุกลนหรือแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น ข้าราชการทุกคนเห็นด้วยในกระทรวงการต่างประเทศกองทัพบกเห็นด้วยกองทัพไทยเห็นด้วยสภาความมั่นคงแห่งชาติเห็นด้วยคณะรัฐมนตรีเห็นด้วย เป็นลำดับชั้นไม่มีอะไรที่แอบแฝงไม่มีเจตนาซ่อนเร้นไม่มีการอะไรที่อำพรางอย่างอื่นใดทั้งสิ้น ผมอยากจะกราบเรียนครับว่าการรับฟังความคำวินิจฉัยของปปช.เนี่ยสรุปนะครับว่าหนึ่งไม่ถูกต้อง สองมิชอบด้วยกฎหมาย สามไม่เป็นธรรม สี่มิชอบด้วยข้อเท็จจริง การรับฟังพยานหลักฐานมีข้อพิรุธครับเพื่อนสื่อมวลชนครับ น้ำหนักพยาน ที่ปปช.ให้คือ เอกสารจาก เอ เอส ที วี คำอภิปรายของนายประพันธ์คูณมี ผู้เป็นปฏิปักษ์ทางการเมืองกับผมและพรรคเพื่อไทยและก็ท่านนายกสมัครทั้งนั้น แต่ปปช.ให้น้ำหนักเป็นหลักฐานในการที่จะมากล่าวโทษกับผม โดยหลักความยุติธรรมแล้วมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการรับฟังพยานหลักฐานมีข้อพิรุธให้น้ำหนักกับพยานของผู้เป็นปฏิปักษ์ทางการเมือง แล้วก็ไปรับฟังความเห็นทางกฎหมายของอดีตข้าราชการคนหนึ่ง ที่ถูกไล่ออกจากกระทรวงการต่างประเทศ เพราะมีข้อหาว่าทุจริต มาปรักปรำผม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องคนไทยครับ ว่าตั้งแต่มีรัฐประหารวันที่ สิบเก้า กันยายนปี ศูนย์หก เนี่ย สองห้าสี่เก้า เนี่ย บ้านเมืองเราไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ได้สร้างระบอบที่เรียกว่าระบอบละไม้ประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ ระบอบละไม้ประชาธิปไตย เรามีการใช้บังคับกฎหมายกับบุคคลต่างๆไม่เท่าเทียมกันครับ วันนี้คนที่ใส่เสื้อสีแดง คนนี้ที่มีจิตใจรักประชาธิปไตย ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ ไม่มีความเท่าเทียมกัน เหตุการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ทำให้ผมเชื่อว่าระบอบนิติรัฐกำลังจะหายไปครับ จะถูกทดแทนโดยระบอบอคติรัฐ ระบอบนิติรัฐเนี่ยกำลังจะตาย จะถูกทดแทนโดยระบอบอคติรัฐ ผมเชื่อครับ ว่าหลักนิติธรรมเนี่ยกำลังจะถูกแทนที่โดยหลักกูจะทำ ระบอบนิติธรรมกำลังจะถูกแทนที่โดยหลักโดยหลักกูจะทำ ผมอยากเห็นความเป็นธรรมในบ้านเมืองเหมือนกับคนไทยทุกคนครับ ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไร สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีชมพู สีน้ำเงินนะครับ ผมฝันที่อยากจะเห็นองค์กรต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อทำลายล้างกันทางการเมือง ผมฝันอยากจะเห็นวันนั้น การชี้มูลคนที่รักผมเพื่อนสื่อมวลชน หรือประชาชนที่รักผมก็มีมากพอสมควรนะครับ การชี้มูลของปปช.ในวันนี้เป็นเพียงชี้มูลเบื้องต้นเท่านั้น หลายคดีที่ปปช.ชี้มูลเนี่ยไปยังศาล ศาลก็ยกฟ้อง ผมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมเพื่อนสื่อมวลชนครับ ในทุกกระบวนการ ทุกเวลา และทุกโอกาส และไม่ว่าฟ้าจะถล่ม ดินจะทลาย ผมจะหาความยุติธรรมให้เจอครับ ผมยังมีกำลังใจที่ดีจากเพื่อนพี่น้องที่รักผมมากมาย และผมจะขอร่วมต่อสู้ เพื่อให้บ้านเมืองมีประชาธิปไตยมีความเป็นธรรม และมีความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง ผมเป็นชาวพุทธครับ ผมอโหสิกรรมให้กับปปช ที่ชี้มูลผมเมื่อวานนี้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรครับ ผมขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ยัดเยียดข้อหาและก็ยัดเยียดความทุกข์ให้ผม ผมขอแผ่เมตตาให้ท่านเหล่านั้นครับ และเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะท้อถอยครับ แต่เป็นเป็นเป็นเวลาที่จะต้องทุ่มเท เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ผมจะต้องสิ้นหวังครับ แต่เป็นเวลาที่ผมหวังจะขจัดความอยุติธรรมให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทย แม้วันนี้ครับจะเป็นวันที่ดูเหมือนเป็นวันเดือนมืด แต่ผมมั่นใจครับว่าอรุณรุ่งแห่งความจริงและความเป็นธรรมจะมาเยือนในไม่ช้า ผมจะขออุทิศเวลาและกำลังกายใจต่อสู้ร่วมกับพี่น้องที่รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรม และต้องการเห็นความถูกต้องในบ้านเมือง และผมจะขอทำงานเป็นข้าพระบาทและข้าแผ่นดิน ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ ขอบคุณครับ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ
คุณนพดลได้คุยเรื่องนี้กับคุณทักษิณหรือยังครับ
เมื่อวานนี้ท่านท่านโทรศัพท์มาครับ ท่านโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่าผลเป็นยังไง ผมก็กราบเรียนท่านไปครับว่าว่าเป็นอย่างที่ที่ทราบ ท่านก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็บอกว่าบ้านเมืองของเราก็ก็ยังไม่มีความเป็นธรรม แล้วก็อยากจะให้กำลังใจต่อสู้ต่อไป ผมเรียนท่านทักษิณไปว่าความทุกข์ที่ผมมีหรือข้อกล่าวหาที่มีเมื่อเทียบกับท่านที่ถูกยัดเยียดข้อกล่าวหานี้ยังน้อยนะครับ ผมยังมีกำลังใจที่ดีแล้วต่อสู้ต่อไปครับ ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ
ปปชเขาให้เหตุผลที่ไม่ไปสนับสนุนเรื่องการเมืองของกัมพูชา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเหตุผลที่ปรุงแต่งขึ้นมานะครับ เราไม่มีวัตถุประสงค์จะไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในกัมพูชานะครับคำสัมภาษณ์ของท่านนายกสมัครท่านคงพูดไปในทำนองที่ว่ากัมพูชาก็พยายามอยากจะขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร เพราะว่าประชาชนก็อยากจะให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกนะครับ ท่านคงพูดในลักษณะนั้น แต่เราเราเราไม่ได้ไปเราจะเอาพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยไม่ให้